GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
GuSu Land ในแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้อยู่ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาถึงแวมด้วยนะทุกคนแบบน่ารักมากเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้ด้วยหัวใจที่รักเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แวมตลอดเลยนะคะหวังอี้ป๋อตอนนี้อยู่ในงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการเดินทางไปร่วมพิธีปิดค่ะเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้ถือว่าเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วหวังอี้ป๋อไปพร้อมกับทีมของ One and Only ค่ะก็มีผู้กำกับต้าเพิงนะคะคุณเฉินจือซีผู้ร่วมการสร้างแล้วก็เหล่าบรรดาของนักแสดงในเรื่องนี้ตอนนี้อยู่ในงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่เราเห็นนะคะหวังอี้ป๋อก็ปรากฏตัวในชุดของ Channel หล่อมากๆเลยค่ะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดนะคะสบายๆชุดกับทีมงาน One and Only ที่เดินพรมแดงหรือว่าจะเป็นชุดที่อยู่ในงานที่เห็นอยู่ก็เป็นแฟนแคมนะคะหวังอี้ป๋อตอนนี้นั่งอยู่กับทีมงานแล้วมีกินลูกอมมีกินขนมด้วยตอนนี้ทำงานหนักมากๆเลยนะคะหวังอี้ป๋อออกงานทุกวันจริงๆบริการทีมงานหวังอี้ป๋อ staff นะคะก็ดูแลแบบใกล้ชิดสำหรับเรื่องราวของการออกงานณเวลานี้พิธีมอบรางวัลก็จะเริ่มช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะไปจนถึงช่วงเวลาประมาณเกือบที่จะสี่ทุ่มก็มีถ่ายทอดสดด้วยนะคะทางด้านของ Tencent เนี่ยถ่ายทอดสดมีข่าวคราวความคืบหน้ายังไงนะคะหวังอี้ป๋อได้รับรางวัลอะไรก็จะได้นำมารายงานกันต่อไปนะคะตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วย Fighting เรามาเก็บตกงานช่วงเมื่อคืนนี้นะคะหวังอี้ป๋อของเราค่ะกับการร่วมงาน China Movie Channel Media Focus Unit หวังอี้ป๋อรับรางวัลนักแสดงนำชายนะคะที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนมากที่สุดเป็นพระเอกขวัญใจสื่อเลยทีเดียวนะคะหวังอี้ป๋อจนได้รับรางวัลกันเลยหวังอี้ป๋อเนี่ยหนังฉายไปสองเรื่องแล้วนะคะในช่วงของปีนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น Hidden Blade นะคะหนังที่ทำรายได้สูงสุดบน Box Office ไทยในวันเปิดตัว แปดจุดเก้า ล้านค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะ Born to Fly ที่กำลังจะเข้าฉายที่บ้านเราด้วยหวังอี้ป๋อขึ้นไปรับรางวัลนะคะโดยมีคุณเจ้าหยาจือซึ่งท่านก็เป็นนักแสดงนะคะรุ่นเก่าเนี่ยได้มอบรางวัลให้หวังอี้ป๋อหวังอี้ป๋อก็มีกล่าวขอบคุณด้วยนะคะบอกว่าก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับสำหรับ New Media Center ขอบคุณสื่อแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ชื่นชอบผมในช่วงของปีนี้ผมก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์จริงๆผมคิดว่าผมโชคดีมากๆครับที่ได้รับรางวัลนี้จากนี้ไปผมก็จะต้องตั้งใจทำงานให้หนักมากขึ้นขอบคุณทุกคนครับในช่วงของวันนี้คุณเจ้าหยาจือนะคะก็มีโพสต์ค่ะแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยก็คืออัพภาพในงานในขณะที่มอบรางวัลให้กับหวังอี้ป๋อก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะสำหรับคุณเจ้าหยาจือนักแสดงรุ่นใหญ่นะท่านก็แบบสวยมากๆหวังอี้ป๋อ Official นะคะก็อัพเซตภาพหวังอี้ป๋อบนเวทีค่ะเมื่อวานนี้ภาพแบบหล่อมากๆแต่ละภาพและมีข้อความแสดงความยินดีกับหวังอี้ป๋อนะคะที่ได้รับรางวัลนี้บอกว่านักแสดงนำชายที่รับความสนใจจากสื่อมากที่สุดในงาน China Movie Channel Media Focus Unit ครั้งที่ ยี่สิบ ขอบคุณคณะกรรมการและสื่อมวลชนทุกท่านสำหรับการยอมรับขอบคุณความชื่นชอบของแฟนๆภาพยนตร์ทุกท่านและขอบคุณสำหรับความสนใจของทุกท่าน เส้นทางอาชีพแห่งความภาคภูมิใจนั้นได้เริ่มต้นขึ้น และก็เปลี่ยนไปด้วยความจริงใจและความกระตือรือร้น พุ่งทะยานไปบนฟ้าที่ที่ไม่รู้จัก ทะยานสู่ท้องฟ้าอันกว้างไกล สื่อต่างๆก็แสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะสำหรับการรับรางวัลนี้ในช่วงของเมื่อคืนค่ะ วันที่ สิบหก ที่ผ่านมานอกจากหวังอี้ป๋อแล้วค่ะทีมงานของ Born to Fly เมื่อวานนี้ที่ได้รับรางวัลก็มีผู้กำกับด้วยนะคะผู้กำกับหลิวเสี่ยวซื่อคุณหวีซื่อค่ะคุณเจ้าจือฉีโดยผู้กำกับหลิวเสี่ยวซื่อค่ะได้รับรางวัลผู้กำกับหน้าใหม่ที่ได้รับความสนใจจากสื่อมากที่สุดและคุณหวีซื่อนะคะนักแสดงชายหน้าใหม่ที่ได้รับความสนใจจากสื่อที่สุดส่วนคุณเจ้าจือฉีนะคะนักแสดงสมทบหญิงที่ได้รับความสนใจจากสื่อมากที่สุดเมื่อคืนนี้กวาดไปสี่รางวัลด้วยกันนะคะสำหรับหนังเรื่อง Born to Fly ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะและทางด้านของ New Media Center ในเว็บเนี่ยอัพรูปภาพนี้เป็นอะไรที่เลอค่ามากๆเลยนะคะหวังอี้ป๋อสำหรับการรับรางวัลนักแสดงนำชายที่ได้รับความสนใจจากสื่อเนี่ยมากที่สุดก็จะมีรูปของนักแสดงหลายๆท่านด้วยกันนะที่ได้รับรางวัลหนึ่งในนั้นก็มีหวังอี้ป๋อของเราด้วยจากงาน China Movie Channel Media Focus Unit ครั้งที่ ยี่สิบ หล่อมากๆเลยนะคะหวังอี้ป๋อจาก Born to Fly แล้วก็ Hidden Blade ค่ะเมื่อคืนนี้นะคะอย่างที่เราเห็นนี่แหละมือของหวังอี้ป๋อติด Hot Search ไปเลยนะคะสับหน้าหลักของวันนี้กับภาพที่หวังอี้ป๋อนั้นโบกมือทักทายแฟนๆยกมือขึ้นมานะคะก็เห็นร่องรอยของการทำงานหนักเลยรู้เลยนะคะว่าในส่วนของนิ้วมือเนี่ยนิ้วโป้งแล้วก็บริเวณกลางมือมันเป็นร่องรอยเหมือนแบบได้แผลสื่อจีนก็บอกว่ามือของหวังอี้ป๋อเนี่ยประทับไว้ถึงการทำงานที่หนักและมันก็เหมือนกับเกียรติยศที่เขาได้รับมือของเขานั้นควรค่าแก่ถ้วยรางวัลมากๆและเราจะได้เห็นมันเพิ่มอีกต่อไปในอนาคตสมควรแล้วนะคะหวังอี้ป๋อนั้นทุ่มเทสุดๆอย่างที่เราเห็น
I was born to love you.
เซียวจ้านกับซีรีส์เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะก็เพิ่มช่องในการที่จะออกอากาศอีกมาที่ ซี ซี ที วี หนึ่ง ด้วยนะคะเริ่มออกอากาศในช่วงของวันนี้ค่ะวันแรกเลยช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนอกจากนั้นก็ยังมีช่อง ซี ซี ที วี แปด ช่อง Dragon ที วี คือหลายช่องมากๆฮอตจริงๆนะคะวันที่ฝันเริ่มต้นทำให้นักแสดงทุกคนนะคะที่แสดงในเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนจีนเนี่ยมากจริงๆรายการในช่วงวันพรุ่งนี้ค่ะที่ชื่อว่า Play the Play นะคะก็จะมีเหล่าบรรดานักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะนำทีมโดยเซียจ้าและคุณหลี่ซินนักแสดงสมทบอีกนะคะไปกันหมดเลยก็ทุกคนตอนนี้เป็นที่รู้จักและเป็นที่สนใจมากๆคือพูดง่ายๆคือฮอตฮิตนั่นแหละเซียวจ้านมาเชิญชวนด้วยนะคะบอกว่าสวัสดีครับผมนักแสดงเซียวจ้านรายการ Play the Play เนี่ยจะได้เห็นการแสดงหลากหลายบนเวทีได้ฟังเรื่องเล่าที่เป็นเบื้องหลังทุกคนอย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณมากๆครับในช่วงของวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีค่ะตามเวลาประเทศไทยทางช่อง ซี ซี ที วี แปด สำหรับรายการ Play the Play ต้องเป็นรายการที่สนุกสนานอย่างแน่นอนที่สุดค่ะอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างแล้วคุณหลิวรุ่ยหลินนะคะหรือว่าเยี่ยโกหัวในเรื่องก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงฉากที่ถ่ายทำแบบยากๆโหดๆนะคะร่วมกับเซียวจ้าน สำหรับซีนที่เย่กัวหัวนั้นเหยียบระเบิดและเซียวชุนเซิงนั้นช่วยเขาเป็นการถ่ายทำที่ไหหนานค่ะและคุณหลิวลุยหลินก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคืออากาศร้อนมากอุณหภูมิเนี่ยเกือบ สี่สิบ องศาการถ่ายทำซีนนี้ก็ถ่ายทำกันในแบบบริเวณหนองน้ำทุกย่างก้าวนี่ก็ยากลำบากแบบยากเย็นมากๆเขาบอกว่านี่ไม่ใช่คำอธิบายทางจิตวิทยานะครับแต่มันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นทุกก้าวของชุนเซิงกับผมเนี่ยต้องเอาขาย่ำไปในโคลนโคลนก็ลึกเกือบถึงเข่าจากนั้นเนี่ยก็ต้องดึงขาออกเพื่อก้าวต่อภายใต้แสงแดดก็เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายอย่างมากครับและพวกเรายังต้องรักษาอารมณ์อีกด้วยขณะเดียวกันฉากนี้ผมคิดว่าผมในฐานะนักแสดงผมกับเซียวจ้านยังสามารถรักษามิตรภาพซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆมาจนได้ถึงตอนนี้ก็คือฉากที่สำคัญฉากนี้ครับเราสองคนทุ่มเทสุดตัวเพื่อฉากนี้ให้มันสำเร็จซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็สร้างเพื่อนให้กับเหล่าบรรดานักแสดงมากมายอย่างเรื่องนี้ก็สนิทกันไปแล้วพอไปกองอื่นนะคะก็ไปได้เพื่อนเพิ่มมากขึ้นอีกก็เป็นเรื่องดีๆค่ะที่คุณริวลิลินนั้นได้เล่าให้ฟังการผ่านความยากลำบากในซีนนี้นำมาซึ่งมิตรภาพที่ดีระหว่างสองนักแสดง ซี ซี ที วี แปด นะคะก็มีส่งเบื้องหลังที่แบบน่ารักน่ารักของเหล่าบรรดานักแสดงในเรื่องนี้มาด้วยเขาว่าในละครเนี่ยเสี่ยวเหมยก็สงบอ่อนโยนนอกละครในคุณหลี่ซินมีชีวิตชีวาแล้วก็ซุกซนกับชุนเซิงก็คือชอบหยอกกันเองชอบเล่นกันมีแขวะกันด้วยคือแขวะกันไปแขวะกันมานะคะอีกฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหวก็มีการระเบิดหัวเราะออกมาด้วยเช่นเดียวกันเป็นอะไรที่น่ารักร่าเริงขำขันขอบคุณเบื้องหลังด้วยนะคะจาก ซี ซี ที วี แปด ค่ะเซียวจ้านซีโอในตัวอินนะคะก็มีอัพคลิปนี้ของเซียวจ้านเซียวชุนเซิงนะคะตอนที่ฝึกฝีปากเป็นโปรแกรมเซียวจ้านน่ารักมากๆเลยนะผอมมากค่ะตอนนั้นผอมจริงๆนอกจากนั้นนะคะเซียวจ้านซีโอเนี่ยก็ยังได้มีการอัพคลิปนี้ด้วยรวมโมเมนต์ค่ะในช่วงที่เซียวชุนเซิงนั้นดื่มซีนล่าสุดเนี่ยโอ้โหบีบหัวใจมากๆนะเซียวชุนเซิงดื่มเพราะว่าคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่เพิ่งจะเสียไปทำให้เซียวชุนเซิงนั้นเสียใจมากๆเซียวจ้านก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยพี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะวันที่ฝันเริ่มต้นก็อย่าลืมนะคะติดตามชมได้เราจะเห็นพัฒนาการของตัวละครนะคะที่ชื่อว่าเซียวชุนเซิงกับเหล่าบรรดานักแสดงตัวละครสมทบในเรื่องนี้ค่ะพวกเขาเติบโตไปด้วยกันตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงานประสบความสำเร็จนะคะเจอความยากลำบากต่างๆ เซียวจ้านก็มีช่วยโปรโมทนะคะสำหรับหนังเรื่อง Sweet Boy ขอสนับสนุนพี่เลี้ยงจิ้งสำหรับผู้ที่ทำงานหนักนั้นย่อมจะเปล่งประกายแล้วก็ติดแฮชแท็กของหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับหนังเรื่อง Street Boy แอคเคาท์ลิ่วลิ่วเหมยในช่วงเช้าวันนี้ก็มีส่งโฆษณาพร้อมด้วยเซียวจ้านนะคะหล่อแบบสะอาดสะอ้านมากๆกำลังเดินอยู่ในป่านะคะเก็บลูกบ๊วยสำหรับโฆษณานี้นะคะบอกว่าเดินป่าเลือกหาบ๊วยดีๆสักลูกหนึ่งเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของลิ่วลิ่วเหมยที่น่าประหลาดใจคลิกแล้วก็เพลิดเพลินกับลูกพลัมสีเขียวแสนอร่อยกับเซียวจ้านโฆษกระดับโลกของแบรนด์ลิ่วลิ่วเหมยเซียวจ้านหล่อสดใสมากๆเลยนะคะลิ่วลิ่วเหมยก็มีแจกวอลเปเปอร์ด้วยจากลิ่วลิ่วเหมยมาสู่ Roborock กันบ้างนะคะในช่วงของวันนี้ค่ะช่วงเช้า โห ส่งคลิปนี้มาเซียวจ้านแบบหล่อมากๆ โฆษณาของ Roborock เขาก็บอกว่าปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงต่อไปด้วยความพยายามทุกครั้ง สร้างและมองหาทุกความเป็นไปได้ เทคโนโลยีคือดวงตาที่มองไปในอนาคต และชีวิตจะให้คำตอบที่ดีที่สุดแก่เรา ขอบคุณแบรนด์ Roborock ด้วยนะคะ คลิปความยาวเกือบที่จะ สอง นาทีโหเซียวจ้านหล่อมากๆ เราส่งท้ายเรื่องดีๆของวันนี้ค่ะกับเซียวจ้านของเราสำหรับบทสัมภาษณ์นะคะกับทางด้านของ ซี ซี ที วี Drama เขาก็บอกว่าเมื่อมองย้อนหลังกลับไป แปด ปีนั้นเซียวจ้านก็เติบโตขึ้นในทุกบทบาท และเซียวจ้านก็บอกว่าผมก็หวังว่าทุกคนนั้นจะรู้จักผมเพราะว่าบทบาทของผม หลากหลายบทบาทด้วยกันนะสำหรับเซียวจ้านค่ะ เซียวจ้านก็อยากที่จะเป็นนักแสดงนั่นเองนะคะ ไม่ใช่อยากจะเป็นพระเอกคำว่าพระเอกกับนักแสดงเนี่ยต้องแยกกัน เซียวจ้านอยากเป็นนักแสดง นักแสดงก็คือรับได้ทุกบทบาทนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นเพียงแค่บทเล็กๆ ในซีรีส์หรือว่าในหนังเรื่องนั้น เซียวจ้านก็ไม่หวั่นนะคะ รับได้ทุกบทบาท เพราะเซียวจ้านอยากจะให้ทุกคนได้รู้จักเซียวจ้าน เพราะว่าบทบาทของเขาในฐานะของนักแสดงค่ะ จากที่เราดูเซียวจ้านในเรื่องแรกๆนะคะ เขาเติบโตมากขึ้นจริงๆ ตอนนี้แสดงนะคะ ละครในบทบาทไหนเนี่ยเราก็เชื่อว่าเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆค่ะ ตีบทแตกกระจุยมากๆเซียวจ้าน ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปข่าวจากช่อง GuSu Land ของเราในช่วงของวันนี้นะคะ และหวังขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ และขอพระเจ้าอวยพรสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ